สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้ จะพาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมเข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดือนนี้ดาวอังคารเข้าสู่ในเรือนที่ 3 ซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับพี่น้อง การสื่อสารและการเดินทางนะคะดังนั้นแล้วในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาคุณเดินทางหรือ จะติดต่อเจรจาค้าขายอะไรก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดบ้างนะคะแล้วก็ต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ การ เรียกว่าอะไรความหุนหันความพลันแล่นในความคิด เนาะเผลอหลุดปากพูดออกไปโดยที่ ลืมตัวนะคะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะและอีกอย่างนะดาวอังคารมาจากในเดือนที่ 9 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายด้วยนะคะก็จะทำให้ หรือการเรียนรู้ที่ขั้นสูงนะก็เป็นไปได้ว่าคุณน่ะจะมีแนวโน้มที่จะคิด เรียนต่อหรือลงทุนทำโปรเจกต์อะไรใหม่ที่ต่อยอดจากเดิมให้เพิ่มมากขึ้น นะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดีในการที่จะเริ่มต้นในการทำอะไรนะคะ ให้ระวังนิดนึงแค่เรื่อง ความคิดหรือเผลอหลุดปากพูดอะไรที่ไม่โอเคออกไปเท่านั้นเองนะคะเพราะเดือนนี้คุณจะกล้าที่จะ มีไอเดียเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆนะเรามาดูกันนะคะในไพ่ของเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมด4ใบคือ 1 2 3 และ 4 นะคะล้อมรอบตัวคุณหมดเลยเนาะดังนั้นแล้วในเดือนนี้นะคะคุณน่ะ จะมีความสุขมากขึ้นนะระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะในเรื่องงานคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสบายๆผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าถามว่าสบายๆตลอดเวลาไหมก็ไม่นะเพราะว่าคุณ รู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันดูมีปัญหาไปหมดนะคะคุณยังรู้สึกว่าคุณ handle ไม่ดีนะ เนี่ย บางทีเนี่ยมันจะติดอยู่ที่การหมุนเงินการทำ เอกสารบางอย่างหรือว่าการวางแผนบางอย่างของคุณเนี่ยพลาดไปหน่อยนะคะดังนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ ขอให้รอบคอบในเรื่องการทำงานและการวางแผนนิดนึงระวังความอารมณ์ร้อนของคุณนะคะเพราะไพ่อารมณ์ร้อนก็มา2ใบนะ มีใบนี้ด้วยใบนี้จริงๆก็มา3ใบละค่ะแล้วก็มีใบนี้ด้วยนะคะดังนั้นแล้วก็ต้องระวังในเรื่องความเลินเล่อเกี่ยวกับ การติดต่อเจรจาเอกสารนะ ดูให้รอบคอบนะคะมีเกณฑ์ได้ ลงทุนไกลไปถึงต่างประเทศนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณเยอะนะจากความที่คุณน่ะเป็นคนที่มีความน่ารักความอ่อนหวานมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่แล้วนะคะชาว ลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ เป็นคนที่แบบว่าไปที่ไหนทุกคนก็จะแบบ เห็นก่อนเป็นคนแรกเป็นจุดสนใจของคนแรกแบบนี้นะคะแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ มีความน่ารักของตัวเองมีเสน่ห์ในแบบตัวเองนะคะแค่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอีโก้ของตัวเองนิดนึงเวลาที่ใครติติงคุณมานะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้เนาะดังนั้นเดือนนี้บอกได้เลยว่าไพ่เขาก็บอกว่าให้คุณศึกษาให้ดีๆแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะเพราะเดือนนี้คุณน่ะจะมีความคิดที่ไวไวมากๆไอเดียบรรเจิด <laughs> เรื่องการงานของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าถึงแม้จะเหนื่อยหนักแค่ไหนนะ คุณแค่รู้สึกว่า ไม่มั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองที่เหลือจริงๆแล้วอ่ะคุณจัดการได้สบายหมดคุณมีครบเครื่องทุกอย่างนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้บอกได้เลยเป็นเดือนที่เหมาะมากในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรแต่ขออย่างเดียวคือ ทีละอย่าง ไม่ใช่จับทุกอย่างมาทำพร้อมกันแล้วคุณจะบริหารได้ไม่ดีนะคะทำแบบสนุกสนุกนะทำสนุกสนุกต่อยอดเรียกแขกก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มลงลึกไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็จะทำให้คุณน่ะ มีลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ อย่ากลัวก็พอเนาะอย่ารู้สึกวิตกกังวล แล้วก็อีกอย่างก็คือพอคุณทำปุ๊บเนี่ยคุณต้องให้ความใส่ใจนะให้ความใส่ใจอย่าทิ้งก่อน นะคะ กล้าเริ่มทำแล้ว ต้องต่อให้นานเพราะไม่งั้นแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณอึดอัดคุณทำไม่เป็นคุณไปต่อไม่ได้นะดังนั้นแล้วคุณก็ต้องลองดูนะคะว่า ปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรนะคะมันแค่เกิดจากปัญหาการเงินหรือว่ามันเกิดจากการที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคลียร์ในบางอย่างของตัวคุณเองเนาะเพราะไพ่ไม่ดีมาแค่จริงๆแทบจะไม่มีไพ่ไม่ดีเลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์มันมีแค่3ใบทางฝั่งขวาเท่านั้นเองที่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะและมากสุดก็คือ8ดาบนะคะดังนั้นแล้วก็ อยู่ที่ตัวคุณเลือกทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเลือกคุณแค่เป็นคนที่ถูกปิดตาเฉยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่า ปัญหามันเข้ามาทับตัวคุณในตอนนี้นะ ถูกไหม ปัญหาจริงๆมันอยู่ไกลตัวมันอยู่แค่การที่ว่าคุณ handle มันไม่ดีเท่านั้นเอง นะคะ ในเรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะ ก็จะบอกได้ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางนะคะหนึ่งในนั้นจากทางสื่อออนไลน์ใครค้าขายออนไลน์ในเดือนนี้บอกได้เลยว่า เป็นงานที่ปังนะเป็นงานที่ปังแค่คุณอาจจะต้องแบบลงทุนลงแรงในการ ขายมากขึ้นการโปรโมทมากขึ้นนะคะลองกลับไปคุยกับลูกค้าเก่า มีลูกเล่นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นจะช่วยทำให้คุณน่ะ เรียกว่าอะไรเรียกแขกเรียกความสนใจได้มากขึ้นนะคะหลักๆแล้วลูกค้าของคุณก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะคนที่ต้องการให้รูปร่างตัวเองดูดีสวย หรือแบบว่าคนที่ต้องการที่จะทำแบบให้ร่างกายตัวเองเฮลตี้ กินตามเทรนแบบนี้นะคุณสามารถทำได้หมดเลยนะคะ จริงๆเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณน่ะในเรื่องการเงินน่ะอยู่ที่ว่าคุณจะจับกลุ่มลูกค้าไหนเลยนะคะจะทำเกี่ยวกับของกินจะทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น การศึกษาหาความรู้การสื่อสารของคุณ ขายเครื่องมือสื่อสารยังได้เลยนะ ชาวสิงห์คุณน่ะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในเดือนนี้นะเพียงแต่ว่าคุณไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะคะเนี่ยจับไพ่ใบนี้เลยตัวคุณไม่มั่นใจแล้วคุณรู้สึกว่า หมุนเงินไม่ทันทำไม่ได้ ยังไงดีจะละล้าละลังทำอะไรก่อนดีนะ ทีละอย่างทีละอย่างนะคะจับทีละตัวอันไหนเป็นตัวชูโรงของคุณคุณก็เอาอันนั้นเป็นตัวชูโรงไว้แล้วคุณก็หาอันอื่นมาต่อยอดนะคะค่อยๆทำไปหมุนเวียนกันไปแล้วมันจะช่วยทำให้คุณแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เดือนนี้ในเรื่องความรัก ของชาวราศีสิงห์ บอกได้ว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยชาวราศีสิงห์ในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ คุณ สิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือพอเวลาคุณโสดนะคุณจะอ้อล้อคนไปทั่ว นะคะแล้วก็จะมีเสน่ห์ในการที่จะแบบ ทำให้เขามาหลงอ่ะพอถึงเวลาเขามาหลงคุณก็แบบ ไม่เอาอ่ะ ฉันไปแล้ว แบบนี้ นะคะและอย่างนะคุณก็ยังไม่คิดที่จะแบบจริงจังกับใคร ด้วยนะสิงห์นะ เพราะว่าคุณยังรู้สึกได้ว่าคุณยังมีความสุขกับชีวิตโสดของคุณนะคะ คุณกลัวว่าคนที่เข้ามาจะทำให้คุณน่ะขาดอิสรภาพ ชาวราศีสิงห์ เลยทำให้แบบว่า คุณน่ะ ขอมีความสุขแบบนี้แหละคุยทุกคนเก็บไว้ทุกคนหลั่นล้ากับทุกคน และถึงเวลาเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจเลือกเองนะคะหากคุณชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเดือนนี้ก็จะมีเข้ามานะบอกได้เลยว่าเดือนนี้คนที่เข้ามาของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะ มาครบเครื่องนะคะมีหน้าที่การงานเป็นคนในเครื่องแบบเป็นคนที่รับราชการเป็นคนที่ สามารถที่จะ ทำให้คนน่ะเคารพนับถือได้มีหน้ามีตาในสังคมด้วยนะคนคนนี้ดังนั้นแล้วนะ ลองตัดสินใจคว้าโอกาสให้ดีนะคะเพราะคุณจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะ ทั้งในเรื่องความรักและเรื่องการงาน งานของคุณเนี่ยจะมาคนรักของคุณเนี่ยนอกจากจะมาในเรื่องงานแล้วเนี่ย การทำงานของคุณแล้วเนี่ยยังมีคนรักมาขายขนมจีบด้วยนะนี่อาจจะเจอแล้วก็ได้ลองมองเมียงดูนะคะเพราะคนคนนี้เขาจะไม่ได้แบบ เข้ามาแบบ ผงผางนะคะ มันจะมีคนที่เข้ามาแบบผงผางเลยก็มี แต่ก็จะมีคนที่แบบคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอยากได้อะไรขอให้บอกเดี๋ยวเขาเอามาให้คุณแบบนี้คนโสดชาวราศีสิงห์คุณลองเปิดใจดูนะคะ ถ้าคุณ คิดที่จะ เริ่มต้นกับใครใหม่สักคน ถือว่าเป็นไอเดียที่ไม่เลวนะเป็นคนที่เข้ามาไม่เลวเลยจริงๆ แนะนำเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาด้วยไหมใช่นะคะมีด้วยนะ มีด้วยอยู่ที่คุณเลือกนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เลือกได้เลยจนกว่าคุณจะ ตกลงปลงใจกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณจะซื่อสัตย์กับเขาไปตลอดชีวิตดังนั้นแล้วนะคะเลือกคนให้ถูกเลือกคู่ชีวิตที่ดีแล้วคุณ จะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลังเยอะมากนะคะอ่ะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเดือนนี้คุณก็ยังเลือกที่จะไม่ตัดสินใจลงหลักปักฐานกับใครเหมือนกันเหมือนคนโสดเลยนะคุณจะทำตัวเหมือนคุณโสดถึงแม้คุณจะมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ตอนนี้ คุณก็ยังเลือกที่จะรอเขาด้วยนะบางทีอ่ะ คุณก็อยากจะออกจากความสัมพันธ์คุณก็อึดอัด แต่ถามว่าคุณออกได้ไหมคุณก็ยังรู้สึกเสียดายเขาอยู่นะคะดังนั้นแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงในเรื่องความสัมพันธ์ ก็บอกได้เลยว่า สามารถตัดสินใจได้หมดคุณจะอยู่แบบนี้ก็ได้หรือคุณจะไปหลั่นล้ากับใครก็ได้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื่อสัตย์กับเขาคนเดียวเพราะ เขาก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณเลย นะคะจนกว่าเขาจะแสดงออกที่ชัดเจนกับคุณ คุณถึงจะตัดสินใจแน่นอนกับเขาได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะสิงห์เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะพอรักแล้วเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ดี คุณก็อยากจะซื่อสัตย์และภักดีกับเขาอันนี้เป็นข้อดีของสิงห์แต่ข้อเสียของคุณก็คือคุณจะยึดมั่นถือมั่นกับเขามากเกินไป นะคะดังนั้นแล้วก็ ต้อง รู้จักตัวเองให้เท่าทันแล้วบริหารความรู้สึกตัวเองความคิดของตัวเองให้ดีนะคะชาวสิงห์เนาะอ่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนนี้บอกได้เลยว่า คุณสองคน จะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันทั้งคู่นะคะจากการที่คุณน่ะ มัวแต่ทำงานบ้างานเยอะมากในเดือนนี้จนทำให้กลายเป็นว่าแฟนของคุณออกไปหลั่นล้านอกบ้านนะ ระวังนะแต่ถ้าเกิดเขาออกไปหลั่นล้านอกบ้านถามว่าคุณจับผิดเขาทันไหมทันสิงห์ทัน จนเขากลัวคุณน่ะเนาะบางทีคุณก็ต้องให้อิสระแฟนของคุณบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะถ้าคุณไม่อยากให้เขา ไปหลั่นล้ากับคนอื่นข้างนอกบ้านหรือมีกิจกรรมนอกบ้านที่แบบ เป็นการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดูแลรับผิดชอบเขาไม่ดีคุณก็ต้องแบ่งเวลานะคะมาคุยกับเขาให้เยอะขึ้นนะคะถามเขาสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงมั่งกินข้าวหรือยังเอาใจใส่เขาหน่อยนะคะจะทำให้คุณน่ะ กับเขามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหากิจกรรมไปทำร่วมกันเช่นออกไปเที่ยวดูหนังด้วยกันฟังเพลงด้วยกันแบบนี้นะ จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์พัฒนากันได้ดีขึ้นแต่ถามว่าคุณน่ะ จะทำได้ไหมช่วงนี้คุณก็จะมีความแบบ เรียกว่าอะไรคุณจะไปสนใจเรื่องงานของคุณซะเยอะจนคุณเผลอจริงๆนะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์รอบข้างคุณเสียด้วยได้นะคะโดยเฉพาะกับคนรักเนาะ ในเรื่องเกี่ยวกับ ความใจร้อนของคุณนะคะการที่คุณต้องการที่จะควบคุมบงการคนรักของคุณหรือคนที่คุณเป็นห่วงเนี่ย มันจะทำให้คุณเผลอไปจู้จี้จุกจิกกับเขา จนกลายเป็นว่าเขาขาดความอิสระแล้วเขาอึดอัดได้ด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ขอให้ balance ให้ดีเนาะคุยกันให้ชัดเจนว่าคุณต้องการให้เขาได้แบบไหนยังไงแล้วเขาต้องแบบโอเคกับคุณในแบบนี้ไหมแล้วคุณโอเคกับเขาในแบบนี้ไหมนะคะเพราะทุกคนมีธรรมชาติในการเป็นตัวตนของเขาเนาะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ไหวคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไหวนะคะ หมั่นไปปฏิบัติธรรมตั้งจิตอธิษฐานหรือสวดมนต์บ่อยๆนะคะสวดภาวนาในแบบของคุณ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วจะช่วยให้คุณมีใจเย็นลงและมีสติในการทำอะไรได้มากขึ้น นะคะ อ่ะเรามาต่อกันที่ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ <laughs> บอกได้ว่า คุณจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นนะคะ หนึ่งในนั้นเพราะว่าคุณกินขนมจุกจิกลองนู่นลองนี่ถ้าใครขายอาหารคุณก็จะลองชิมนู่นนี่นั่นไปเยอะทำอาหารเยอะมากจน บางทีอะ เผลออีกทีน้ำหนักตัวขึ้นแล้วแต่ถามว่าต่อไปคุณจะ คุมน้ำหนักคุณได้ไหมบอกได้เลยว่าสิ่งคุณจะทำได้ นะคะคุณจะหันกลับมาอุ๊ยพอคุณรู้สึกตัวว่าร่างกายคุณไม่โอเคแล้ว ร่างกายคุณ เริ่มอ้วนเริ่มไม่แข็งแรงเริ่มดูไม่ดีไม่ได้เลยภาพลักษณ์สิ่งนี้มาก่อนเลยนะคะดังนั้นแล้วคุณก็จะ ลุกขึ้นมาจากที่ขี้เกียจออกกำลังกายจากที่เคยละเลยเรื่องการออกกำลังกายหรือไม่ควบคุมอาหารคุณจะเริ่มกลับมาควบคุมอาหารมากขึ้นแล้วก็ทำในแบบที่คุณโอเคมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้ระวังให้ดีในเรื่องสุขภาพตรงนี้นะ อีกอย่างนะคะเรื่องการสะดุดหกล้มนะคะ มีได้จากการที่คุณใจร้อนและคุณรีบเดินเนาะระวังนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการตกบันไดการตก ก้าวพลาดแบบนี้นะสายตาที่จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะความเครียดในการคิดมาก จากการทำงานและปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญจนทำให้คุณนอนไม่หลับได้นะคะเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการที่ ในเรื่องขุมพลังความคิด ต้องการที่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้บ้างนะคะ ไมดัสสตาร์นะคะ เดือนนี้คุณจะมี เรียกว่าอะไรพรสวรรค์มีมนต์วิเศษในแบบของคุณนะ มีโชคดีอะอยู่ข้างๆตัวคุณแล้วอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะ จะใช้มันหรือเปล่านะคะบอกแล้วว่าในเดือนนี้คุณน่ะมีเสน่ห์เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเยอะมากนะคะ เป็นจุดดึงดูดความสนใจของทุกคนนะเนี่ยไพ่เมเจอร์มาแต่ละใบใบนี้ก็ใช่นะคะใบนี้ก็มีเสน่ห์ทรงเสน่ห์ของตัวคุณเองนะคุณจะเสกเวทมนต์มาเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมไพ่พระก็มาเนี่ย นะคะดังนั้นแล้วนะ เดือนนี้คุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะทำตัวแบบไหนจะเป็นคนแบบไหนคุณจะใช้เวทมนต์ในแบบไหนของตัวคุณเอง เห็นไหม Magician Magician เขาก็บอกอยู่แล้วว่านักมายากล เสก เงินเป็นทองเสก ทองให้เป็น สิ่งที่มีค่ามากกว่าแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมเห็นไหมเป็นเพชรก็ได้เป็นอะไรก็ได้อยู่ที่คุณจะเล่นแร่แปรธาตุยังไงดังนั้นแล้วเขาบอกแล้วนะโชคดีอยู่ข้างคุณ อยู่ที่คุณน่ะจะสร้าง เวทมนต์ให้เกิดขึ้นมาไหมนะคะใบต่อมานะสิงห์Archangel ชามูเอลนะคะ ดูแลความสัมพันธ์ให้ดี นะคะของตัวเองและคนรอบข้างนะ ขอให้ balance ให้ดีเห็นไหมบอกแล้วว่าพอคุณแบบไปมุ่งมั่นตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณก็จะ ไม่สนใจคนรอบข้างนะคะคุณก็จะไปสนใจในเรื่องงานเรื่องเงินของคุณ จนลืมใส่ใจความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะเพราะฉะนั้น Archangel ชามูเอลท่านก็เลยบอกว่าให้คุณนะคะ หมั่นดูแลความสัมพันธ์ของคนรอบข้างให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะและใบสุดท้ายนะคะ หมั่นขอบคุณนะคะ ภาวนาและขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณ นะคะมีความหวังด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคุณขอบคุณทุกคนที่เป็นความหวังให้คุณขอบคุณเรื่องราวดีๆที่เข้ามาใช้ชีวิตขอบคุณสัตว์เล็กน้อยขอบคุณที่อยู่อาศัยที่ทำให้คุณ มีความอบอุ่น ในการนอนกินอิ่มนอนหลับได้สบายใจโดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าคุณจะ มีอันตรายแบบนี้นะคะขอบคุณทุกอย่างในตัวเองขอบคุณร่างกายคุณขอบคุณ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ด้วยจิตที่สำนึกและรู้คุณด้วยตัวคุณเองจะทำให้ทุกๆอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นมาจากการที่คุณรู้สึกขอบคุณนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่รอบๆตัวคุณ ต้องการที่จะบอกอะไรคุณบ้างเดือนนี้นะ สิงห์เนี่ยโชคดีมากๆอยู่ที่ตัวคุณเลือกเลยนะ อ่ะเรามาดูกัน นางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือต้องการบอกอะไรสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ดูนะคะมองหาสัญญาณนะคะ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่สิ่งที่คุณคิดนะอย่างที่ท่านบอกเลยเห็นไหมใบแรกนางฟ้าแห่งความรู้ขุมพลังความรู้ก็บอกว่า โชคดีอยู่ข้างคุณอยู่ที่ว่าคุณเลือกจะเกิดไหมอันนี้สัญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังจะส่งผลบอกคุณนะคะและใบต่อมานะคะดูแลร่างกายตัวเองนั่นไงทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าลืมใส่ใจการกินข้าวไหม แบบนี้นะ ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ สิงห์และสุขภาพคุณจะทำอะไรได้ทุกอย่างนะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ โฟกัสนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องการงานและการเงิน ต้องการที่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ อย่ารู้สึกผิดนะคะ อย่ารู้สึกโทษตัวเองในทุกเรื่องที่ผ่านมานะ ไม่ว่ายังไงมันคืออดีตนะคะ คุณสามารถที่จะ เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ แล้วก็เข้มแข็งในแบบของคุณ ทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขหรอกค่ะ การที่คุณเจอเรื่องราวที่ผิดพลาดมาในอดีต ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ผิดในเรื่องราวแบบนี้นะ ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขในแบบของมัน การที่คุณไปเจอเรื่องราวที่ผิดในแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นเป็นคนที่ไม่ตั้งข้อสังเกตให้ตัวเองหรือเปล่า เป็นคนที่จะต้องใส่ใจคนอื่นมากขึ้นไหมในทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นมามีเหตุและผลของมันเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าโทษตัวเองว่าคุณเป็นสาเหตุ อย่าโทษตัวเองที่ ว่าทำได้ไม่ดีพอ เป็นคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้หรืออะไรก็ตามในความรู้สึกผิดทุกอย่างในตัวคุณ ปล่อยมันออกไปนะคะใบต่อมานะคะ เผชิญหน้ากับปัญหาการเงินที่คุณกลัวนะคะ อย่าหนีในเรื่องการเงินนะ สิงห์คุณต้องใส่ใจเรื่องเงินมากกว่านี้ เพราะคุณบอกว่าคุณบริหารการเงินได้ไม่ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณน่ะไม่ยอมรับในเรื่องการเงิน ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังเชื่อในผิดๆมาก่อนนะ เปิดตาออกมานะคะ ดูจริงๆว่าจริงๆแล้วปัญหาการเงินของคุณเลยอ่ะ เกิดจากเรื่องอะไรนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณผิดซ้ำตลอด คุณสามารถแก้ไขมันได้เสมอจากการที่คุณกล้าที่จะเผชิญหน้า อยากหายขาดไหมอ่ะ เหมือนมาหาหมออ่ะ หาหมอก็ต้องบอกให้ชัดเจนนะคะว่า เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ หาคู่คิดให้ดีนะคะ หาคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดี ที่มีสุขภาพที่แข็งแรง หมายถึงว่าสุขภาพที่แข็งแรงในที่นี้คือแนวความคิด แนวการค้า แนวการให้ความรู้ความสามารถของคุณนะชาวราศีสิงห์ไม่ใช่ว่าเลือกคนที่แบบกินเหล้าเมายามาเป็นคู่ขาในการทำงาน หรือการใช้ชีวิตการเป็นที่ปรึกษาของคุณแบบนี้มันไม่โอเคนะ เนาะเรารับฟังความคิดเห็นคนอื่นแล้วฟังแล้วหาคนที่ดีเข้ามาช่วยเสริมคุณในเรื่องต่างๆที่คุณขาดจะดีกว่า ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสุขมากๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คิด อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย